สวัสดีค่ะดาวสตาร์ค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีลบรูปด้านหลังที่เราไม่ต้องการนะคะ อย่างเช่นรูป นี่นะคะ จะมีคนอยู่ด้านหลังเห็นไหมคะ ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ เราก็จะลบทิ้งนะคะ นี่ขั้นตอนแรกก็มาที่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ขีดสามขีดนะคะ เข้าไปเสร็จปุ๊บ นี่นะคะ เข้ามาแล้วจะมีมุมอยู่ด้านนี้นะคะ มุมตรงนี้นะคะ กดอยากลบนะคะ ถ้ากดตรงนี้ก็คือภาพที่เราตัด แต่เราไม่ตัด อันนี้ก็คือเพิ่มแสง เราไม่ต้องเพิ่มเพราะแสงมีแล้ว แล้วกดยางลบตรงนี้ค่ะ พอกดยางลบปุ๊บก็จะเป็นขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะให้เราก็ขีดไปตรงนี้ คือเราไม่ต้องการใช่ไหมเราก็ลบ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  ซูม ออกไปแล้วหนึ่งภาพ แล้วก็มีลบตรงนี้นะคะ ลบตรงนี้ก็ลบลบลบขีดขีดเฉพาะตรงนี้นะคะ นี่คือเรือลบเบื้องหลัง เอารูปคนออกออกไปแล้วนะคะ มาสักนิดหนึ่ง แล้วมีอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ซึ่งเราจะไม่เอา มีคนยืนอยู่เห็นไหมคะ ซูม นี่นะคะ มีคนยืนอยู่ ซึ่งเราจะลบเอาออกเนี่ย อย่างนี้หมดเลยเนี่ย เราไม่ต้องการเนี่ย ลบทิ้งเลย ออกไปละ นี่เราจะลบออก มีดินสอใช้ iPad ดีค่ะ ยังออกไม่หมด ออกหมดแล้ว ถ้าเราไม่เอาคนอยู่เบื้องหลัง เราจะลบ ใช้วิธีลบอย่างนี้นะคะ นี่ อีกนิดนึง นี่นะคะ ทีนี้เราก็เช็คดูว่าเราจะลบตรงไหนบ้างนะคะ นี่ เช็คดูรูปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Done นะคะ Done นะคะ Done กดเข้าไปปึ๊บ นี่ก็เราก็ได้ภาพที่ไม่มีพื้นหลังแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ไม่มีคนอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีภาพอย่างนี้ เราก็อาจจะลบเพิ่มอีกสักนิดนึงก็ได้นะคะ กดมาที่ยางลบเหมือนเดิมนะคะ ซูมดูว่าตรงนี้เอาลบอีกหน่อยหนึ่งนะ ว่ามันจะมีเหลืองๆติดเนี่ย เราก็ค่อยลบออกไป เอ้า แขนขาด ทีนี้เราก็กด เราไม่ต้องการอันลบออก เราก็กดกลับ ลบนิดเดียว โอเค ถ้าเราจะเอาย้อนกลับ เราก็กดกลับอย่างเงี้ย ย้อนกลับนะคะ โอเค น่าจะได้ละ กด Done นะคะ กด Done Done น่าจะโอเค กด Done นะคะ Done ได้ละ น่าจะได้อยู่ โอเคอยู่นะคะ สวยอยู่ โอเค เรียบร้อย ในการลบเรียบร้อยพื้นด้านหลังที่เราไม่ต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ